ก่อนที่เราจะยิง ad นะครับทุกท่านเราก็ต้องโพสต์นะครับผมโพสต์ขายที่เราจะใช้ยิง ad นะโพสต์ขายคืออะไรนะหลายท่านยังไม่ค่อยเข้าใจคำนี้โพสต์ขายก็คือโพสต์ที่ยิง ad นั่นแหละทุกท่านเอาไว้เป็นตัวเน้นขายเลยไม่ได้ให้ความรู้ไม่ได้ให้แบบเอ่อแนวคิดนะเป็นโพสต์ที่เราจะใช้ยิง ad ในการขายเพื่อที่จะดึงลูกค้าเข้ามาหาเรานะครับผมเนาะโดยโพสต์ขายเนี่ยโดยปกติแล้วจะให้นะครับทุกท่านนะทำขั้นต่ำสี่รูปนะครับผมเนาะสี่รูปโดยนะครับเบื้องต้นเนี่ยเอาข้อความเหมือนกันก่อนทั้งหมดเลยนะครับผมแล้วก็อาจจะเปลี่ยนรูปแบบเนี่ยอย่างของก็จะเปลี่ยนเป็นสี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 ใช่ไหมท่านอันนี้เพื่อให้ทุกท่านเนี่ยเห็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรเปรียบเทียบง่ายหรือว่าทำง่ายหรือเข้าใจง่ายเนาะก็คือจะทำมาให้ดูแบบสี่แบบสี่สีสี่สไตล์นะครับผมเนาะแล้วเราเดี๋ยวลองยิง ad เข้าไปครับว่า รูปไหนเนี่ยที่มันจะมีคนทักเข้ามาเยอะนะครับผมอันนั้นก็จะเป็น winning แล้วแล้วเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยเราก็อาจจะมา test นะครับผมพาดหัวมรดกหลักล้านเพื่อครอบครัวเนี่ยเราก็จะมีการเปลี่ยนเป็นอ่า เอ่อเงินสดหนึ่งล้านพร้อมส่งมอบให้ภรรยาอะไรเงี้ยเอ่อกรมธรรม์สำหรับแม่ม่ายและเด็กกำพร้าอะไรพวกนี้ครับเปลี่ยนลองเปลี่ยนพาดหัวไปเรื่อยๆพาดหัวไปเรื่อยๆนะครับผมเพื่อที่อะไรครับเพื่อที่จะเป็นการ test หัวข้ออีกมันมีการ test หลายแบบนะครับทุกท่านเนาะการแบบ เปลี่ยนเนื้อหาบนรูปก็สามารถที่จะทำได้เปลี่ยนพาดหัวนะหรือว่าจะแบบ test ว่าเฮ้ยรูปแบบนี้กับอีกแบบดีไซน์หนึ่งนะเมื่อมายิง ad แล้วอันไหนที่มันจะสร้างผลลัพธ์หรือยอดขายให้มากกว่ากันมันมีการ test หลายอย่างแต่วันนี้ทุกท่านเอาแบบง่ายๆเลยนะทำสี่รูปสี่สไตล์แล้วโพสต์ลงเพจเลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะเอาสี่โพสต์นี้ครับมายิง ad test ว่านะครับผมรูปไหนคนทักเยอะรูปไหนลูกค้าชอบนะครับผมเนาะแต่เบื้องต้นนะครับ อี พี นี้อยากให้ทุกท่านนะทำสี่โพสต์เนาะย้ำอีกทีทำสี่โพสต์ทำสี่รูปนะครับแล้วก็ โพสต์ลงเพจไปเลยนะครับผมเนาะเขียนคอนเทนต์แล้วก็ลงเพจไปเลยครับเดี๋ยวเราจะหยิบสี่รูปนี้มายิง ad แล้วก็มาวัดค่าว่านะครับรูปไหนชนะรูปไหนมีคนทักมาเยอะนะครับผมสำหรับคลิปนี้เท่านี้ครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปครับผม